ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นไป
ไหนส่งช่องมาดิ
KillerTown ch
เออส่งมา
KillerTown เอ้ยคือละ
ส่งมา
คือละคือละ
ส่งมา
คือแล้วเนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหล อ่ะฟังเสียงทันเองมาขึ้นมา โอ้กดโคตรดังเดี๋ยวคนดูรำคาญ
ไหนส่งช่องมาดิ
KillerTown ch
เออส่งมา
KillerTown เออได้แล้วได้แล้วถึงแล้วได้ยินแล้วพร้อมพร้อมพร้อม
ไหนส่งช่องมาดิ
วันนี้ก็ถึง เราก็เริ่มไลฟ์แล้วนะครับ
เออ
วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อน หรือว่าสองหนึ่งดีกว่า
ครับ ครับ
ใน FIFA ONLINE 4
ครับ
ครับพ่อ
<laughs> อย่าอย่าคุยแท้ๆครับ
ไม่ครับ
สำสำรวมสำรวมสำรวมมัน
เราต้องโชว์ทีมโหดให้เขาดูแต่เราไม่มีทีมโหด
สำรวม
งั้นก็ส่งทีมไปวินไปก่อน
อืม
ครับ
ไปทางไป
ไปไอคิวเลอร์เสี่ยวส่งมาดิ
จะหล่อนกลาง stream
ไหนอะก็ส่งมาดิ
ไอ้เจส่งดิเราไลฟ์
อร่อยอ่ะอร่อย
ช่องไอไก่อะไรเนี่ย
อ๋อมันชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อช่องไอ้ไก่ก็ไม่เจอดิซื้ออย่างนั้นอะ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อว่าทาว เดี๋ยวส่งมาบ้างหนึ่ง
ไม่เพียงตายทั้งเป็น
อ่าส่งส่งละ
โคตรดัง ตายทั้งเป็น
คมจริงๆคมจริง
โอ้โห
ติดลิขสิทธิ์กลาง stream ไปอย่างงี้
แล้ว แล้วเราเพิ่งมาฟังเสียงของตัวเองครั้งแรกไอ้โคตรดัง
โอ้โห แล้วฟังเสียงคีย์บอร์ดด้วยฟังเสียงคีย์บอร์ดด้วยอย่าลืม
ๆ
โคตรดัง
โอ้ยโคตรดังเลยเสียง
ไม่รู้ว่าดังขนาดไหนไอ้เหี้ย เนี่ยทุกคนมันมันเพิ่งรู้ตัวนะคะว่าเสียงคีย์บอร์ดมันดัง
มันคือเสียงเราหรือเสียงนายวะคีย์บอร์ด
เสียงของนายดิเสียงก็ไอ้ถามไอ้เจได้เนี่ยเข้าดิสเนี่ย
อ๋อ
มันได้ยินทุกแบบทุกทุกทุกอรรถรสเลย
ชัมเบลเตงกะ มาหนึ่งหนึ่งเลยนะ หนึ่งหนึ่งเลยปะ
อืมอร่อย
เอาเลยไหมไอวี
สับ
อืมไก่เจ๊ก่อนจะโชว์ก่อน
ไอเจมา
เสียงแบบ เสียงโคตรดังอ่ะ
ไอเจมา
ทำไมเสียงเราดังพวกเราดังจังวะเชิญมาเชิญมา
เออ โคตรดังอ่ะ
อย่างเงี้ยแหละ ก็เราเปิดไอ้นี่ไว้
คือนายนายได้ยินอย่างนี้ตลอดเลย
หนึ่งหนึ่งเออ
โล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 
เสก
ไอเราเช็คนี่เบาขึ้นยังในใน stream อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็กโควะเอ็กโควะ
โคโค
เอโคเอโค
นายเช็คใน stream นี่เบาขึ้นยัง โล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 เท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 โลโล
เช็ค เฮ้ย donate มาได้มีมีเบอร์มีใส่เบอร์เลย
เห็นป่ะเห็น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 
เสียงโคตรดังหลอดแดงเลยนัด
ใช่หลอดแดงต้องรถตรงนี้ปลื้ด ก็พวกมึงตะโกนกันอ่ะ
เวลาถึงแล้วมา
เอาเอา
ไม่ได้ตะโกนพูดปกติ
ดูดิโคตรดังเสียงไอจีดังมาถึงข้างนอกบ้านแล้วเนี่ย เช็คเช็ค stream นี้ลองลองปรับให้มันเบาแล้ว
เช็คเช็คเช็ค donate เข้ามาได้เลย
เป็นไงเสียงเสียงเป็นไงนะ เบาขึ้นยัง
โอเคโอเคแต่เสียงมันดูก้องก้องไม่เป็นไร
มาครับวันนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกัน
มาเข้ามา
ถ้าอยากเล่นก็
ครับครับ
ใส่ใส่ add add ชื่อมาเลยนะผมทิ้งไว้ละในแชท stream
โด donate ได้หนึ่งบาท
เจ๊แค่หน่อยดิ
donate มาหนึ่งบาทได้เล่น
ลอง แต่ก็แต่เขียนชื่อชื่อแชทชื่อไว้นะครับที่แชท stream นะ add add เข้ามาเล่นกันได้
donate ไม่ขึ้นจอนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อืมไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
เปิดพัดลมเอ่อช่องเราช่องเราจะเรียวๆนะตามคอนเทนต์ก็เสียงพัดลมเข้าก็ตามนั้น
อะไรวะเนี่ย เสียงพัดลม
เจ๊แค่หน่อย
เช็คเช็คดิเช็คดิเช็คดิพัดลมเข้าปะ
โอเคโอเคครับ ไม่ได้ยินไม่ได้เปิดด้วย
เอาเปิด เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย ได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
โอเคได้
มันดีเลยดีเลย นั่นน่ะ
สามสิบวิ
สามสิบวิ
เราเพิ่งเปิดเนี่ยเราเพิ่งเปิดตอนที่เริ่มเข้ามาเนี่ยได้ยินยังได้ยินอยู่ปะเนี่ย
ดีเลยสามสิบเลยเหรอ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ไม่รู้มันเขียน
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โหไลฟ์แล้วก็แหลกอยู่นะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เหรอ แบบว่าวะ
แล้วก็ปิด Google ปิด Google ก็ไม่ได้
ยิงลูกนี้คุณภาพล้วนๆเลยครับไม่มีปัญหาเลยจริง
ปิดเลย
แล้วไลฟ์อยู่
บอกเพลง
เดี๋ยวปิด
จะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่อย
สกัด
เหลือไม่ได้นี่หว่า
เริ่มใหม่
จังหวะนี้
เริ่มใหม่ไม่ทันได้ทำเฮีย เมื่อเช็คไลฟ์
ปาร์คจีซอง
เอ้าอองลีกูโดนเหลืองเลย
มันสกัดขากู
ริคาโดกาก้า ๆแล้วก็ จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
กากะ
ไอ้น้าเอาตัวหนังสือโดเนทลงมาหน่อยดิไอ้เบอร์ทั้งแหละ
ริคาโดกาก้า เอริกแคนโตนา
ไม่ต้องหรอก
โอ้โหเซฟได้
อย่ามาซ้ำดิ
เรื่องกูดิ
ยอดจริง
ไอ้เหี้ยซ้ำ
มันมันจะมันจะลายนะ
ไอ้เหี้ยเตะฟุกแล้วซ้ำเข้ารัวๆเลยเนี่ย
นี้มงต่อได้ดีเลยนะครับ พวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
อย่านิ่งโอ้ย
และลูกนี้ ไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
ถ้าแหลกๆก็ เรื่องมึง
อ๋อ
<laughs> ถ้าแหลกๆก็คอมอะไม่เป็นไรหรอกครับ
คอมกู
ไม่แล้วแล้วคอมเก่ามีปัญหาอะไรคือเป็นไรก็ซื้อให้ใหม่ดิ
สกัดได้ดีนะครับ
โอ้โห
ได้ปะ
ยังไม่มีใครพูดเลย
และได้ลุ้นประตูครับ
ไม่
ลูกนี้ก็
คุยไว้สัตว์
บอกทันก่อน
เรียบร้อยครับ
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้ย
ใครอยากเจอกันก็เจอกันได้นะครับมามาใน โอ ซี ได้แถวแถวมิ่งขวัญ
มิ่งขวัญสอง
โอ้โอ้โอ้เหลือนะ
เทอรี่อองรี
เลิกอ่านฟอนะ
เรื่องอะไรใครใครเรียน ไม่มีเอ้าเฮียเกม
เมสซี่
กำเลย เวอร์
และจุดนี้ฟรานเชสโกอาเซบิเข้าสกัดหนักเลยครับ
โซแคมเบลไปเบียดเขาล้มเองโง่ โหเราเราแชร์ทำไมเรารู้สึกว่าเราไลฟ์ไว้แล้วมันเล่นไม่เข้ามือมองตัวไม่ได้ เดี๋ยวปิดไลฟ์นะทุกคน
อ๋อ
เดบราย
ยังยังพิมพ์ชื่อไลฟ์ไปแล้ววันนี้ต้องชนะ
ซามูเอลเอโต้
จัดไป
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ
ไม่ไม่จู
มึงก็
และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
เฮียโกมึงก็รับดีจังเลย ทุกคนโกมันรับดีนะ อย่าลืมแอดไปนะ ถ้าใครหนึ่งหนึ่งกับมันอะ เจ ดี ที เอช
ลิโอเนลเมสซี่
อืม
ช่องอะไรครับ ฝากช่องหน่อย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เอช
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เอาฝากดิโง่
E C H โอ้ย
มันไม่ฝากช่องไงโง่ ฝากดิ
ไม่เป็นไรครับผมพิมพ์แล้ว
สไนจอ <laughs> สไนแชร์ชัวร์เนี่ย
สไนมาสไนมา
สวย
ดูครับเขาเซฟลูกนี้ได้อย่างสุดยอดครับ
ก็มาดิ ก็มาเด
พุ่ง้ไปแล้วก็คว้าบอลติดหนึบเลยครับ
สไนมา
ตัดบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
แล้วมันเอามาเลี้ยงติดกันทำไมเนี่ย
เออ กูกลัวเตะติดเนี่ยไอสัตว์
ตอนนี้ต้องหยุดแล้วครับ
วู้ส่งก็ไม่ได้ ส่งแล้วเสียความเร็วไอ้เหี้ย
การในการเล่นสวนกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ตัดกลับไปได้ดีเหมือนกันครับ
โอ้โอ้โอ้
นี่ครับ เราใช้โซกัมเบลนะ ชน ชนแหลก แต่มันก็ไม่เหมือนเปเป้ครับ
โอเค
คนเดือดทะลุจุดโดด ทะลุจุดโดดแล้ว คนเดือดทะลุจุดโดดแล้วตอนนี้ คือโดดทำร้ายคนอื่นไปมั่ว คือผมไม่อยากพูดนะ อยากโดนดราม่า ไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้ยโอ้ย
เลยนะครับจังหวะนี้
ไม่เกี่ยวกู
เข้าสกัดที่ดีเยี่ยมเลยครับ
ไม่หาร
หารหารไปช่อง เจ ดี ก็ได้นะ
น่าจะได้
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่ได้พูด
เอริกคันโตนา
ช่องโง่เขาจะยิงไม่เข้า
โอ้
ว่าละ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ
ไม่พูดเลยเมื่อกี้
ช่องเขาก็จะใช้แบบคันโตน่ายิงไม่เข้านะ
จังหวะสวนกลับนี้ผมว่าน่าจะได้ประตูนะครับ
ตามสูตร
พูดมากครับพูดมากครับ
คงจะคิดเช่นนั้นครับโอ้แต่พลาดอย่าง
เขาไม่ใช่คนพูดมาก
สไลด์อย่างนี้ ชนอย่างนี้
เป็นโอกาสเลยครับโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
เออเดินสวยเดินดูโอ้โหแผน
มุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะแล้วครับ
ทำไมแท็กติกเป็นไง
ยิงมันดิ
บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
เหี้ย แล้วเราเรามีเทพเทพองค์หนึ่งนะครับเขาก็เล่นเหมือนกันแต่เขายังไม่เล่นตอนนี้
เอริกคันโตนา
ใช่ไหมครับ
คือเราจะเปิดตัวเขาว่าเขาตึงเกินไป
ช่องอะไรครับ
อืมครับชมได้
ต้องผ่านคัด
ฝากช่อง
เลยนะครับว่าเขาสกัด
รอบไป
ฝากช่องหน่อยครับ
จังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
อ๋อ ยังไม่มีช่องลืมไป
เดบราย
แซด เอ็กซ์
ซามูเอลเอ
เอ็กเอ็กเอ็ก
แซด เอ็กซ์ตกใจนะ
โต้
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้ปั่นเข้าด้วยมันเข้าล้ำไปแล้วด้วย
แต่ลูกนี้เกือบจะเป็นโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูของพวกเขาแล้วพวกเขาแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าผู้ช่วยตัดสินถือว่ายังตาไวนะครับยกธงขึ้นมาว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับ
อย่างเงี้ยปั่นเข้าเลยเนี่ย ชุบ
แล้วก็ต้องถือว่า
ชุบ
มาได้ถูกเลยครับ
ชุบ
ตอนนี้อัพครับบอล
อะไรอีกอะ
ไปนะครับแต่ในเขตโทษครับ
อะไร
ฟาว ปาฏิหาริย์ไม่เคยมีจริง พ่อเคยสอนเอาไว้
แล้ว
ว่าลูกเคยไม่มีเคยเป็นปาฏิหาริย์อะไร
เนี่ยแล้วยังไงต่อ
ไม่เหลือ
เอาเอา
บอล
เอาเอาคนสองมายิง
กรอบด้วยนะครับ สามตัวก็รับได้ไม่ยากนะครับ
กดปั่นไปเลยดิ
ตูปิดบอกจีเนี่ย ชิตาม
และจังหวะ กีแรงเอ็มบัปเป้ทำได้ครับ
โอ้
ไม่เขียนมันเอ็ก
เจอกันมิ่งขวัญเลย
แต่
โอ ซีมา
ว่า
อย่าเลี้ยนอะไรได้ปะไอ้ปัญญาอ่อนเออ
อย่าแอคอย่าแอค
แต่ก็ต้องให้
อย่าแอคอย่าแอคเจอโอซี
ไม่มันคือบ้านใครไม่
ใครเอ็กตรงไหน
เราไม่รู้ใช่ปะ
แรก
มิ่งขวัญคือสถานที่ที่เราสมมุติขึ้นใช่ปะ
นี่กูบิดไลท์เลย
ใช่
เออ
อืม
เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
ไม่รู้
ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับต่อครับเอาละครับและเขาก็ยิงเลยครับ
ปิดเปล่าปิดปิดไม่ใช่เหรอ
ไม่ยิงได้อย่างเฉียบพลันเลยนะครับ
ทุกคนหลังจากนี้ผมจะไม่พูดแล้วผมจะมาใส่หูฟังแล้ว
<laughs>
โอเคครับ
เอาจริงก่อน เออตบกันที่ โอ ซี ครับมิ่งขวัญเจอกันได้
จัดไป
อย่าข้างนะอย่าข้างนะอย่าบ้า
มิ่งขวัญคือที่ไหนวะ
เก็บขึ้นไป
ไม่มิ่งขวัญคือที่ไหนเราไม่
ไม่ต้องติดตามมาเรียนเรียนเรียนเกินเรียนเกิน
ที่จริงมัน
รู้จักนะสาระ
ได้ครับ
แต่จริงๆมันไม่ใช่มัน
อย่าตอแหลตอแหล
จริงๆมันไม่ใช่มิ่งขวัญไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันคือซอยอะไรสักอย่างอันนั้นอะ
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
มันไม่ใช่มิ่งขวัญ
คือ
มา
เนี่ย
มิ่งขวัญ
พูดมาพูดเรื่องส่วนตัวในในนี้เนี่ยนะบ้าบอ
หนึ่งเลยครับ
ไม่โอ้โหใครดูใครดูใครดู
มันย้อนหลังปะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ เราเจอกันได้
ไม่ต้องทำทรงโครงครับครับครับอะไรทั้งนั้นแหละ
เราเจอกันได้ครับ
อย่างนี้
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เราเป็นคนสุภาพแล้วก็เรียบร้อย
จังหวะนี้ยิงเลยครับ
อ๋อ
ร้อยไม่
โอ้โห
คนดี
โอ้เป็นโอกาสทองของพวกเขาเลยนะครับ
ศีลธรรม
อันนี้เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาดไปครับ
เราเจอกันได้นะครับนัดเจอ โอ ซี ที่แถวแถวสตูครับ สตูละเรามีเรามีสตู
นี่ไง
อร่อยมาก
แฟดเจ้าเก่า
หากินได้ เออ
สู้ที่แฟดเจ้าเก่า
อันนั้นสตูของจริง
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับสกัดได้
แต่นั้นศัตรูเก่า
สตูเลยอ่ะ
ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ศัตรู
สตู
นี่เกมต้องหยุดแล้วครับ
เฮียหลายรอบแล้วกูยิงไม่เข้าเนี่ย
อ่าแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
ข่วย เขาอยากบอกสื่อนะไม่สนนะครับ ว่า
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
มาสนก็แค่
ถ้าเป็นถ้าเป็นไรไปก็
บอลกลับไปที่ติโบกูตัว
ไม่เป็นไร ช่องน่าจะโดนแบน โอ้ยอะไรวะ
นี่ล้ำหน้า
ล้ำหน้าเฉย ล้ำอย่างบ้า
มันรู้ได้ไง
เอาอย่าอองลีหลุดมาอย่า
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
เข้า
และลูกนี้เป็นประตูครับ
อืม เฮ้ยบิดบิดบิดแล้วก็บิดบิดบิด
บิดเลยมารอบนี้ผมใส่หูฟังออกจริง เสียงก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับ
อืม
รอถอดเมื่อไหร่ก็ค่อยตอนนั้นครับ
อ่ะ เดี๋ยวบินละเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเราก็จะไปน่ะ
ไลฟ์ที่ไม่มีเสียง เหมือนกัน
ไปนั่งนอนเล่นในห้องก่อน
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอล
นะ
หลังหลังจะหักไปเลยต้า
กันครับ ดูแล้วเพลินตาเลยครับ
รอไอ้ต้าเยอะไงไอ้ไอ้แก่ปวดหลัง
ทรงตัวได้ดีนะครับกระโดดหลบขึ้นไปนิดหนึ่งครับก็อย่างนี้ก็ไม่เจ็บทั้งคู่ครับ
ริคาโด กาก้า
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้บอลกระชอกจากผู้รักษาประตูไปนะครับนั่นหมายถึงว่ายังมีลุ้นต่อครับ
รอเขาเยอะ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว นะครับจังหวะนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับก็น่าเสียดายครับ
กาเมียมีแค่
มาจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
บับบับบับ บับบับ
เบ็คแฮม
โอ
ผู้รักษาประตู้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
อืมอืม
โอ้โหตามอยู่ศูนย์ประตูต่อสามครับ มีใครคิดบ้างใครคิดบ้างนะครับว่าพวกเขาจะเสมอครับ
เขาจริงแล้วเขาจริงแล้ว
ทำเป็นลิเวอร์พูลปี สองพันห้า ไปได้ครับ
วันนี้เป็นเกมการแข่งขันที่
เมื่อกี้กรรมการพูดลิเวอร์พูลสองพันห้าเลยวะ
คงจะได้ลุ้นกัน สุดขีดจริงๆครับมาถึงตรงนี้เสมอกันอีกครั้งแล้วครับ
ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆครับเรียดเข้ามุมประตูเลย
อืม
เธียรี่ อองรี
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับมาลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยเขาข้างแล้วมาร์ติเนสเซฟไม่ได้แล้ว
เขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งก็เป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้นะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ
เฉียบครับ จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับเข้ามุมประตู
คงจะต้องยอมรับแล้วครับว่าเกมนี้ทีมหนึ่งหลังก็อ่อนเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้เครดิตอีกทีมว่าเกมรุกและครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
ได้ไปซะ บุ้งบุ้งบุ้งฟักแฟงฟักแฟ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
งฟัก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 แฟ
เราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลฉลับผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลก
ง ฟักแฟงฟักฟักฟักแฟงผล
ลา
ใจครับ
ฟักแฟง
กุลอย่าพูดมากลากุลลากุลอย่าพูดมากลากุล
โอ้ยคุณคุณคุณเราอยู่รายการดังนะคุณ
อ๋ออ๋อ
อยู่รายการดังนะน้องสำรวม
ไม่น่ะ
สำรวม
อืมครับครับ
เธียรี่ อองรี
ครับ
อืมครับครับขอโทษครับ กระผมขอโทษครับ
โรแบร์โตคาร์ลอส
ขอโทษนะครับผลฟักแฟงแตงโมชโยโหหิ้ว
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
กัน
และลูกนี้ยิงเลยครับผู้รักษาประตูพุ่งไปขวาไว้ได้เลยครับ
อืม
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
โดนนำ โดนนำนะ อะไรเนี่ย
อย่าอย่าแออย่าเอ็กอาร์สมาร์ทด็อกครับ
ศูนย์สามจู่ๆตีสี่เลยครับ
เอ็กอาร์สมาร์ทด็อกเอ็กอาร์สมาร์ทด็อกเอ็กอาร์สมาร์ทด็อก
มาได้
ชิวชิวชิว
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงาม
อะไรศูนย์สาม โอ้โห แบบตามติดติดแถม
เอริกคันโตนา
ไปไปไปเจอไปเจอไปเจอร้านบอสไปไปเจอร้านบอสไป
แซง
ยอดจริงๆ
เรามันบักอะไรเนี่ย
และได้ลุ้นประตูครับ ลูก
ชิวเลย ร้านบอสปล่อยไว้สู้ไม่ได้
<laughs>
ดีตายเจสวยจะปิดไลน์แล้วนะทุกคน ปิดไลน์
ไปไปบิดบิด
เปิดมาแค่กี่นาทีเนี่ย
บิด บิดเบิก ดูดิ สิบหกนาที
ตายทั้ง
มันไม่ตายหรอก
มันน้ำลายน้ำลายน้ำ
มีคนดูป่ะเธอ
เก็บซ่อนเสียใจ
การ ผู้ชมดูพร้อมกันสองคนยอดดูห้าคนว่ะ ชอบชอบสามคนมึงได้กดชอบกันไหมเนี่ย
แป๊บนึงดูก่อน
นี่พวกกูเลย
เออน่ามีเรากดชอบ
เรามีสองรหัส
เราเออเรากดไลค์ไว้
แต่ยอดดู แต่ยอดดูห้าน่าจะมีไอ้ต้ามาเนี่ย
ลองพูดงงๆเลย
ขอบคุณมากนะครับที่มีคนดูห้าคนนะครับ
Minecraft ร้อยเดย์กับเวอร์ชันใหม่
ถือว่า ถือว่าดีมากครับมีคนดู ห้าคนผมดีใจมากเดี๋ยวผมก็จะปิดไลน์ละดึกละ
โอเค
โอเคครับ ไลน์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เรามาเล่นหนึ่งหนึ่งกันแค่รอบเดียวน่าจะทำเป็นคลิปนะแต่ว่าตอนแรกจะเล่นนานกว่านี้แต่ไม่ทำแล้วผมก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง
อืม
KillerTown แล้วก็ไปกด dislike ให้ เจ ดี Channel นะครับอย่าลืม
อืมแล้ว แซด เอ็กซ์ อ่ะ
ปล่อยไป
เออดีแล้วดีแล้ว
อืม
รุ่นอยากติดตามเลยบอกให้
โอเคโอเค
แล้วรุ่นเด็กเขาทิ้ง